สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ พี่น้องจากช่องสาวหวึ่งพารวยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันเนาะ อ่า วันนี้วันก่อนไปรับชมนะคะ เราก็จะมาดูผลของวันที่ หก กันก่อนนะคะ วันที่ หก แอดให้เด่นไปที่ สาม สอง แล้วก็ หก วิ่งรูดที่ สาม เนาะ อ่า มาดูผลกันนะคะ นอยเฉพาะกิจออก สองหนึ่งศูนย์ ล่าง เจ็ดห้า นะคะ อันนี้แอดหลุดไปเนาะ สองมามาหลักร้อยนะคะ พี่น้องจ๋า พิเศษนะคะ สองสองแปด ล่าง ศูนย์สาม นะคะ อ่า เด่นที่สองก็มา เด่นที่สามก็มานะคะ วิ่งรูดที่สาม ศูนย์สาม แอดมี สามศูนย์ นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าที่ตัวกลับนะคะ รอยปกตินะคะ ห้าแปดสี่ ล่าง ศูนย์เจ็ด เนาะ อันนี้หลุดไปนะคะ วี ไอ พี นะคะ ห้าสองห้า ล่าง สี่ห้า นะคะ อ่า ถ้าใครนำสองไปวิ่งไปรูดนี่ ได้ทั้งพิเศษทั้ง วี ไอ พี เนาะ แต่ว่าตัว อ่า รูดแอดมาแค่คู่เดียวเนาะ เพราะว่าให้รูดที่สามนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้หกไม่มานะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยเนาะ อ่า ยังไงก็เป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ สำหรับแนวทางทุกๆแนวทางนะคะ นำไปพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเด้อพี่น้องจ๋า แอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนยังไงเนาะ อ่า คำนวณไปตามสูตรแล้วก็นำมาแบ่งปันเนาะ อ่า แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า ไปกันต่อของวันที่เจ็ดนะคะ ของวันที่เจ็ดนะคะ อ่า ก่อนไปรับชมเนาะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ก่อนอื่นเนาะ เรามาดูตารางตัวเด่น เอามาดูตัวเด่นกันนะคะ ตารางตัวเด่นไปสูตรมัดรวมแล้วพี่น้องจ๋า อ่า ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่น อ่า ตัวเด่นในวันนี้นะคะ ก็จะมีเก้าเนาะ มีเก้า มีเจ็ดนะคะ แล้วก็มีสี่เนาะ มีเก้า มีเจ็ด มีสี่ แอดจะวิ่งรูดที่เก้านะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบเก้าเนาะ สามารถนำเจ็ดกับสี่ไปพิจารณาดูนะคะ อ่า เก้าก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็เก้าเก้าเนาะ มาดูกันนะคะ ว่าแอดเน็ตจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเนาะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่ชอบเก้าก็กลับหัวเป็นหกเด้อพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเด่นอาจจะหลายตัวหน่อยเนาะ แอดก็พูดเผื่อถ้าไม่ชอบเนาะ อ่า ถ้าไม่ชอบก็กลับเป็นเก้านะคะ หกกับเก้ามาคู่กันตลอดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า สำหรับเก้าที่แอดชอบนะคะ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าห้านะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ถ้าชื่นชอบเหมือนกันเนาะ ก็จดไว้แคปไว้หรือว่านำไปพิจารณาดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าค่อยตามเนาะ อ่า ก่อนออกไปแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเนาะ พี่น้องจ๋าไม่แชร์ก็ได้เนาะ ขอให้กดไลค์ให้แอดนะคะ ดูคลิปจบแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ